ว้าว จุกสุกว่าบาราจา ทำไมย่าแหละโอ้มุชเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปหาลูกอ๊อดนะคะ ช่วงอากาศหนาวๆตอนเช้าๆนะคะ ยามบ่ายเราก็ไปหาลูกอ๊อดไปหาปูหาปลานะคะ ในห้วยค่ะ ซึ่งเป็นแบบ ช่วงนี้กำลังออกพอดีนะคะ ก็อยากคุณป้านะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ เดี๋ยวเรา ก็จะลงห้วยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนนะคะ พอไปถึงห้วยก็น่าจะร่มรื่นนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงห้วยแล้วนะคะ พอดีว่ามันมีแบบ คนที่แบบปล่อยน้ำลงแบบสวนกระเทียมนะคะ น้ำมันก็เลย ลดมานะคะ เหมาะกับ การมาหาลูกอ๊อดค่ะ จะเสียวะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนะคะ นะคะ
น้องบาบาตะคัลละ
อะไรกันเลยปันเลยละ ก็จีได้ เด้อโจนะบุ
เดินห้าบาทได้แต่แค่กล้าไปที่กว่านาเว้ย
ฮะ เดินจะบอกเมื่อกี้
จิได้ได้จิเม
พี่เหรออย่าพูดจีได้
เนี่ย
โดดจุ๊บบ๊อยเนี่ยพี่เหรอ นี่เท่จังสิ
รับเลยขอคิดละ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรายังท้อใจกับการหาลูกออสมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าขอเก็บผัก นี้นะคะ ผักอันเนี้ยภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าตะจกอดอนะคะใบมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถไปแกงส้มปลากระป๋อง แกงส้มอะไรก็ได้นะแกงส้มปลาแกงส้มอะไรก็ได้นะคะ รสชาติใบมันนะคะ มันจะออกแบบเปรี้ยวๆนะคะ เนี่ยทำไมเขาถือเรียกตะจอดอนะทุกคนฟังเสียงค่ะ เนี่ย มันกรอบๆนะคะ แต่ตอนนี้มดแดง <laughs> มดแดงเยอะมาก อืม ใบมันนะคะ รสชาติมันจะเหมือนใบมะกอกค่ะ มันอาจจะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าหนูก็จะเก็บไปด้วยนะคะเผื่อไปต้มส้มอะไรนะคะ ต้มส้มปลาก็ได้นะคะ มดแดงกัด อุ้ยรังมดแดงอยู่นี่นี่นะ อู้เต็มเลย นี่คือยอดของมันนะคะ มดแดงเยอะมาก นี่นะคะ งูลูกอ๊อด ไปนู่นแล้วเร็วมาก ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลงานว่ามันมีอะไรบ้าง ว้ายได้ปลานี้ด้วย อย่างอีแม่นะคะ เห็นไหมแล้วก็ลูกอ๊อด นี่ลูกอ๊อดนะคะตัวเล็กนี่เดียว อันนี้เขาเรียกว่าปลาอย่างอีแม่นะคะ นึกว่ากุ้งเมื่อกี้ ทุกคนค่ะเป็นการหาลูกอ๊อดที่สู้ชีวิตมากค่ะแต่ว่า ชีวิตสู้กลับ <laughs> หาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ มันไม่ค่อยมีค่ะ <laughs> แล้วลูกอ๊อดนี่ก็คือฉลาดมาก งานนั้นนั่นนี่ไปแล้ว
Yeah.
ชิกแก้นะคะชิกแก้ก็คือได้น้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองพลิกก้อนหินก้อนนี้ดู มีไหมเนาะ ว้าว ว้าตัวใหญ่เกิน
จินแต่อุดคือก็ลืม
Đúng khỏi chèo ủa ปลาเราสิบกว่าตัวตัวดอก
ได้ช่วย
เอาวิชาละ
ได้ช่วย
Mà để chụp rất là
ที่เขาคือเราเลือกทางเขาตัวเอาอุ้ย
บัดแผลรู้เจ็บ
ไม่คอย ไม่คอยได้ก็คือ
จะหรอ
เดี๋ยวจุดถูกเลยเราใส่อุ้มเลย กูเขาว่าดูย่อย่อเดี๋ยวจุดถูกเลยเนาะ
ไม่พูดสู้ อย่าพูดสู้คิดว่า ที่เราจะมาเลย
จอด
เธอกินอะไร ทุกคนคะเราได้ปลาหลามด้วยนะคะ แต่ว่าตัวมันเล็กเกินไปนะคะเราจะปล่อยไปนะคะ ดูตัวแรกนึกว่างูค่ะตกใจหมดเลย ปลากระทิงนี่เองนะคะตัวมันเล็กมาก ได้ปลาปลาดำด้วยนะคะ หรือว่าปลาก้างนั่นเองค่ะ นี่เราก็จะปล่อยไปเหมือนกันนะคะ ตัวมันเล็กเหมือนกัน ตัวมันเล็กเกินนะคะ ลูกอ๊อดลูกอ๊อดก็มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ อ๋อตัวใหญ่ไปไหนแล้ว น่าจะไปแล้วมั้ง ก็พัดดูนี่ก็เลยละห้าบาทเลย จีเธอคีล่าลี่เนี่ย
เจ้ามาน่าจะดูนี่ก็ฉี แล้วดอน
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาข้างบนอีกนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรง สวนกระเทียมของ คุณลุงแล้วก็พ่อหนูนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะสวนกระเทียมวันนั้นเพิ่งปลูกตอนนี้ก็คือ ออกแล้วที่เขียวๆนี่ก็คือกระเทียมนั่นเองนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนแล้วนะคะ จะลองมาหาตรงนี้ดูนะคะว่ามีไหม ถ้าไม่มีเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ดอกไม้ป่า สวยมาก ทุกคนคะเราได้ปลาด้วย <laughs> นี่ ได้ปลามาหนึ่งตัวนอกนั้นไม่ได้อะไรสักอย่าง นอกจากเศษขยะนะคะ ว้าว เดี๋ยวปุ๊ ตะบัวล่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็หาลูกอ้อ <laughs> เกือบล้ม หาลูกอ๊อดนะคะ อันนี้ปลีกล้วยสกุกิฮะ ฮะกว่าฮอตปลวย หาลูกอ๊อดนะคะแล้วก็จะมาหา ห่อตบโปรนะคะหรือว่าพันน้ำค่ะ เพราะว่าลูกอ๊อดได้นิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือเราต้องไปทางไหนอ่ะหนูมาผิดทางค่ะ <laughs> เกือบล้ม มันเดินไปทางไหนอ่ะ มันรกมาก <laughs> หรือว่าหญ้ามันสวยมากเลยนะคะ ถ้ากินได้นี่จะกินอยู่นะคะ กินไม่ละ หนูขอ หาทางไปหาผักน้ำก่อนนะคะ มันต้องไปทางไหนอ่ะ มองไปทางไหนมันก็เป็นป่า เฮ้ย โอ้ โอ้มีคนมาเก็บแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ แต่ก็ มีให้อยู่ มองหาก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูผลงานของน้องนะคะ ได้นิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะมันไม่ค่อยมีค่ะ เนี่ย แล้วเอากระเป๋ามาซะใหญ่เชียว นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือผลงานของหนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของป้ากันค่ะ ตรงนู้นนะคะ จะกว่าว่าแต่ <laughs> จะเชื่อเธอโดนละ นี่ อู้ ได้เยอะมาก แต่ต่างกับหนูมากนะคะ กระเป๋าใหญ่ๆ นี่กระเป๋าหนู <laughs> ใหญ่มาก เป็นกระสอบเลย ใหญ่กว่ากระสอบธรรมดาอีกนะคะ <laughs> นี่ชิแก้ ไปค่ะทุกคน กลับกันแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่แล้วแต่ไหนเนี่ย